สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ 9928 ครับผม วันนี้นะครับพามาดูงานสั่งทำนะครับเคฟล่าล้วนนะครับ ไม่เอาโลโก้แดงนะครับ ของพี่ธนวัฒน์นะครับผม นี่ลูกค้าอยู่เชียงใหม่นะครับ ไว้ใจ 9928 นะครับ ให้เราทำงานเคฟล่า 8D นะครับ แบบชุดเต็มยกคันนะครับ รถของพี่ธนวัฒน์นะครับเป็น Isuzu นะครับ D-Max โฉมปัจจุบันนะครับแคปยกสูง นี่ครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูแบบระยะประชิดนะครับ
So we're different, it's no wonder, yeah. I just want a great life, something where I feel like I just didn't waste time, something I look back and say that was a great time. 'Cause man, I just hate when the years pass by the wayside, yeah.
สำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ต้องการเป็นงานสั่งทำแบบพี่ธนวัฒน์นะครับ ต้องใช้เวลานะครับประมาณ 2-3 วันนะครับผมลูกค้าที่จะต้องการงานสั่งทำจะต้องรอได้นะครับ เพราะว่างานต้องใช้ความละเอียด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบพระคุณมากครับ